สาม
ไปไหนยืนอยู่นู่นน่ะ
คือพี่เข้ามาข้างในดิ อ่ะคนไหนเป็นตัวแทนป้าจวบคนไหนเป็นตัวแทนปานีคนไหนป้าสอน เอาประสานอยู่ไหนเจ้าสาวออกออกยัง อยู่นี่มัวกินหมากอยู่นั่นแหละ สักครู่เอาปีนปีนโอ้โห เอาตากล้องอสมเราไปไหนเนี่ย สามคนนี้ที่ส่งตัวแทนเรื่องเล่าหนึ่งหน้ากระดาษ เอ สี่ อ่ะเชิญท่านนายกมอบรางวัลเลยค่ะ คนแรกคือประจวบใยบัวอันหนูก็ไปให้นายก
เฮ้ยเดี๋ยวแบตหมดเลยยัด เฮ้ยเดี๋ยวแบตหมด
อ่ะประจวบใยบัว อ่ะวันนี้ท่านไม่ได้มา พี่พี่ระดาวันรับแทน อ่ะ คนที่สองเป็นปานีนะคะ ใครรับแทนปานี อ่ะใครจะรับแทนปานีอ่ะขอเวลาไว้หน่อย ส่งตัวแทน เอาเกียงกัน อีกคนหนึ่งก็เป็นตากล้องมือก็ถือไม้เอาเอาเอา ปานีสั่งเงิน ติดภารกิจอีกคนหนึ่งแสดง
เฮ้ยเร็วเร็วเร็ว
อ่า ต่อไปเป็นประสานเกิดมี
ได้
อ๋อเชิญท่านนายกมามอบด้วยตนเองค่ะ
ใครได้คะ สุภาพปางทองได้จักรยาน
อ้าว ได้
สุภาพปางทองอยู่ไหมคะอยู่ไหมไม่อยู่สละสิทธิ์ใช่ไหม
อ้าวมาเลย สุภาพหนึ่งนับหนึ่ง
อยู่ไหมอยู่ไหม ไม่อยู่
สุภาพนับสองสละสิทธิ์ไม่ได้ เขาจับไปแล้วต้องได้เอาตัวแทนตัวแทนมาตัวแทนมา
สละสิทธิ์ไม่ได้มัน มันไม่ใช่ของรางวัลพิเศษ
เออไม่ใช่ของรางวัลพิเศษ ตัวแทนมาเลยค่ะ
เมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลยกลับไปตอนไหนเนี่ยแล้วใครจับให้
ใครจะรับแทน
เปิ้ลจับให้โอ้โหจับให้เขาได้จักรยาน
อ่ะ ใครมาจักรยานแทนนะ
ใครมารับจักรยานแทนเนี่ยค่ะหมู่หนึ่ง
อ่ะมอบเลย อ่ะถ่ายรูปหน่อยกล้องไอตัวเล็กหลบก่อนหลบแป๊บ อ่ะเปิ้ลรับดูเหมือนอย่างกับเปิ้ลได้เนี่ยเนี่ย โอเคขอบคุณค่ะ
โอ้ยได้รถจักรยานแล้วเว้ย
อ่ะเอาออกไปเลยไม่ใช่ของใครแล้วออกไปเลยครบยี่สิบยัง
จับยังอ่ะ
เราทำงานกันมาเหนื่อยทั้งปีนะคะ
ครบแล้ว ยี่สิบ
ได้เงินเยอะกว่า
และประชาชนกับหมออนามัยและอาสาสมัครเราต้องรักกันเหนียวแน่นดั่งทรายคู่ทะเลนะคะ คราวนี้ เมื่อกี้นี้พี่ใหม่พี่มอส ต้องมา ต้องมาแก้ตัว ร้องเพลงทราย